ก็ความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมพร้อมทั้งพระสงฆ์ อรุณสวัสดิ์ธรรมรับอรุณ จาก สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ ยี่สิบสี่ วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาพบปะกันในช่วงเช้าสายหน่อยนึง นะ มีบรรยากาศที่ดี อากาศเย็นสบาย แล้วก็พวก เสียงนก มากมายหลายชนิด ที่ร้องประสานเสียงกัน ตื่นแต่เช้ามานะ เรียกว่าเหมือนกับบทกลอนที่ว่าสุริโยไทยไขแสง ใกล้แจ้งแล้ว ฝูงวิหกร้องเจ้ยแจ้วแสวงหา ซึ่งอาหารทะยานไปในนภา ฝูงปักษายังขยันหมั่นทำกิน ท่านที่รักจะซบนอนอยู่ใจเล่า ตื่นแต่เช้าเพื่อเกลาจิตเป็นนิจศีล ปฏิบัติธรรมพระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทินออกจากใจ คือตื่นเช้ามาให้สดใส ให้จิตใจสะอาดสว่างสงบ เราชำระสิ่งปฏิกูล ที่ติดอยู่ในกายของเราตั้งแต่เช้ามืดมาแล้ว แล้วก็ทำให้ กายสดชื่น จิตใจก็สดใส นะ อิ่มใจปีติยินดีสุขสงบในยามเช้า พร้อมกับภาพที่เป็นธรรมชาตินะ ในช่วงนี้พวกเราทั้งหลาย ก็ตื่นขึ้นมาแสวงหาการหางาน ทุกคนก็มีโครงการว่าวันนี้จะทำอะไร จะไปทำงานตรงไหนที่ไหน นี่คือการ ตื่นมาเป็นหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ก็ออกไป ไหว้พระสวดมนต์เมตตาภาวนา แล้วก็บิณฑบาตโปรดญาติโยม คือให้ญาติโยมได้มีโอกาส ใส่บาตรจิตใจก็ผ่องใสแล้ว คือการให้ทาน ตื่นเช้ามาถ้าเราได้ให้เนี่ยมันมีความสุข ไม่ว่าจะให้แก่พระสงฆ์ไม่ว่าจะให้แก่คนทั้งหลาย ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเราได้ให้แล้วเรามีความสุข ความสุขเกิดจากการให้เนี่ยเป็นความสุขที่ประเสริฐกว่า ความสุขที่เกิดจากการรับ ถ้าเขาเอาของให้เราเรารับเราก็ว่าเรามีความสุขนะ เขาให้ตังเราเราก็มีความสุขอย่างนี้เป็นต้น แต่ความสุขอันนั้นเป็นความสุขที่ ไม่ดีพอเท่ากับความสุขที่เกิดจากการให้ คือมีคำเปรียบเทียบว่าความสุขเกิดจากการให้ประเสริฐกว่าความสุขเกิดจากการได้รับ นะคนที่รับ จากผู้อื่นเหมือนกับว่ารับแล้วก็ยังเป็นหนี้บุญคุณนึกอยู่ว่าเขาให้เราสักวันเราก็ต้องให้เขาอย่างนี้คล้ายกับเป็นการทดแทนชดเชยกัน แต่การให้เราไม่หวังสิ่งตอบแทนนั่นน่ะเป็นประเสริฐที่สุด ให้ไปแล้วเขาจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เขา เราให้ด้วยความเต็มอกเต็มใจ เมื่อให้แล้วเราก็อิ่มใจสบายใจนี่คือความสุขเกิดจากการให้ เราให้อย่างอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยท่านอาจจะไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไร มากมายนัก ท่านก็ให้ทุกวันอาตมาก็ให้ทุกวัน ให้อะไรล่ะ ให้ธรรมะให้คำแนะนำ ให้คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระสงฆ์ทั้งหลายท่านได้บวชเรียนปฏิบัติมามีความรู้ความเข้าใจสิ่งใด ก็จะเอา ข้อความเหล่านั้นมาให้ท่านทั้งหลาย เป็นการให้ที่ว่าไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไร คืออย่างการเทศน์การแสดงธรรมเนี่ย ถ้าให้ที่แท้จริงที่เป็นประเสริฐสุดก็ไม่ได้หวังว่าจะได้กันเทศเท่าไรกี่บาทกี่ตังอันนี้ไม่มีนะแต่มีแต่ให้ให้แล้วก็หวังว่าอยากจะให้ผู้ฟังได้รู้ได้เข้าใจ ได้ปรับปรุงตัว จากสิ่งที่ เคยพูดคิดทำไม่ดีปรับปรุงตัวเป็นสิ่งที่พูดคิดทำที่ดี อันเนี้ย เราก็ เป็นความสุขอันหนึ่งที่เราได้ให้แล้ว หวังผู้อื่นมีความสุข หวังผู้อื่นเดินทางถูกทาง ถ้าหากว่าเราไม่มีธรรมะส่องทางชีวิต เราก็ไม่รู้นะว่าอันนี้ดีไม่ดีอันนี้เป็นบาปเป็นบุญอันนี้เป็นคุณเป็นโทษเราก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเราได้ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์แล้วเราก็รู้ว่าเอออันนี้เป็นบาปอันนี้เป็นบุญนะ บางทีเราคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอก ไม่บาปหรอกทำไปอย่างนั้น ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอย่างเนี้ยคือเราคิดตื้นๆสั้นๆก็ไม่ได้ เมื่อคืนที่ผ่านมาได้ไปแสดงธรรม ในงานศพ แล้วก็ได้เอาธรรมชื่อว่ามาลัยโพด หรือพระมาลัยไปโปรดสัตว์นรกให้ญาติโยมฟัง ในความนั้นมีตอนหนึ่ง ว่าพระมาลัยท่านได้ไปโปรด ญาติของท่านที่ตายไปแล้ว ที่ประมาทและไปตกในอบายภูมิคือนรก พอท่านไปท่านไปโปรดเขา เขาบอกว่าเขาไม่นึกเลยว่า โลกหน้าโลกต่อต่อไปจะมีอีกคิดว่าทำบาปก็ไม่ได้บาปทำบุญก็ไม่ได้บุญก็เลยไม่ทำอะไร เมื่อตายไปบาปกรรมที่ได้ทำไว้ก็มาตอบสนองทำให้ได้รับความลำบากจึงสำนึกได้แต่ก็สายเกินไป เมื่อไปตกอยู่ในอบายภูมิแล้วก็สายเกินไปที่จะแก้ไขได้นะ พอดีก็มีพระมาลัยเนี่ยท่านเป็น พระอรหันต์ทรงอภิญญา ท่านสามารถไปได้พอเขาเห็นพระมาลัยเขาก็มีความสำนึกผิดที่ตนเองทำเมื่อคราวเป็นมนุษย์แล้วก็ มีความเลื่อมใสต่อพระมาลัย ด้วยบุญกุศลอันเกิดจากความเลื่อมใสน้อมกราบไหว้นั้นทำให้เขาปรับไปสภาพไปเป็นเทวดาได้นะ แต่ถ้าไม่มีไปมาอะไรไปโปรดก็คงจะลำบากนะต่อไปอีกนานเท่านาน ฉะนั้นเรา เมื่อเราฟังธรรมแล้วเราอย่าฟังเฉยๆต้องนำมาคิดด้วย นะเวลาเทศน์ พอพระท่านสอน เราก็มักจะไม่สนใจในคำสอนคุยกันแข่งกันกับพระเทศน์นะ พอจบแล้วก็ยกมือประนมไหว้สาธุ แต่ได้ได้บุญอยู่หรอกแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ปัญญาไม่ได้กุศล ไม่รู้เข้าใจไม่ไม่รู้เขาไม่เข้าใจเรื่องความหมายของคำว่าพระมาลัยคือใครไปโปรดใคร และโปรดได้หรือไม่ได้ ในธรรมนั้นท่านบอกว่าโปรดได้ก็มีโปรดไม่ได้ก็มี ผู้ที่โปรดไม่ได้คือคนที่ทำกรรมหนักห้าประการ ได้แก่อนันตริยกรรมหนึ่ง มาตุฆาตฆ่าแม่ อันนี้โปรดไม่ได้ กรรมหนักเกินไป สองปิตุฆาตฆ่าพ่อก็กรรมหนักเกินไปก็โปรดไม่ได้ สามอรหันตฆาตทำร้ายพระอรหันต์ฆ่าพระอรหันต์ ก็โปรดไม่ได้กรรมหนักเกินไป สี่โลหิตุปบาททำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อเลือดหรือว่าจนเลือดออก ก็ได้ สงฆ์ ก็ได้รับความยากลำบากให้เกิดความแตกแยกกัน นี่ก็เป็นบาปกรรมอันหนักก็โปรดไม่ได้ฉะนั้น คนเราทั้งหลายเมื่อรู้ กรรมสี่ห้าประการที่เรียกว่าอนันตริยกรรมแปลว่ากรรมอันหนักแล้วจงพยายามหลีกเลี่ยง ให้ไกลที่สุด คือมาตุฆาตฆ่าแม่ปิตุฆาตฆ่าพ่ออรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์โลหิตุปบาททำร้ายพระพุทธเจ้าสังฆเพศทำให้แตกจากกัน อันนี้เป็นกรรมอันหนักที่พระองค์ไหนก็ไปโปรดไม่ได้นะ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องโปรดตัวเราเอง ต้องเตรียมตัวก่อนที่เราจะตาย ทำบุญทำกุศลเอาไว้ สร้างความดีเอาไว้ และก็บุญที่เราจะต้องทำก็มีทานศีลภาวนาเป็นต้นนี่แหละ การให้ทาน การรักษาศีลการภาวนา คำว่ารักษาศีลกับรับศีลนี่ก็ ไม่เหมือนกันนะ บางคนเข้าใจว่ารับศีลแล้วก็ได้บุญได้ศีลแล้วไม่ใช่ รับจากพระสงฆ์กี่องค์กี่หนต่อวันก็ยังไม่ได้เป็นศีล จะต้องรักษา จะต้องงดเว้นจากการทำบาปทำกรรมต่างๆเรางดได้เว้นได้อันนั้นแหละคือพ้นแล้วนะงดเว้นได้เป็นบุญเป็นกุศลที่เรียกว่าศีลใหม่ บุญเกิดจากการรักษาศีล แต่ถ้ารับศีลประจำแต่รักษาไม่ได้ก็ไม่ได้บุญฉะนั้น ศีลอยู่ที่การรักษาเมื่อเรา มีศีลแล้ว ก็เหมือนกับว่าเรามีเครื่อง อาภรณ์อันสวยงาม ห่อหุ้มกายวาจาของเราให้งดงาม ยิ่งกว่านางงามจักรวาลยิ่งกว่านางสาวไทย คนงามไม่ได้หมายถึงคนที่มีรูปร่างหน้าตางามเหมือนกับดาราหรือว่านางงามต่างๆแต่ในพระพุทธศาสนาหมายถึงคนที่มีจริยวัตรอันงดงาม และมีศีลเป็นปกตินั่นแหละคือคนงามฉะนั้นเราสามารถที่จะแต่งความงามให้แก่ตัวเราเองได้โดยการ ทำบุญให้ทานรักษาศีลฟังธรรมเมตตาภาวนาคนนั้นจึงจะเป็นคนงามนะ ฉะนั้นให้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจว่าการทำคุณงามความดีนี้ เราทำของเราเองนะไม่ใช่ว่าคนอื่นทำให้เราเราทำเองเราได้เอง แม้ว่าเราได้แล้วเรายังอุทิศไปให้ผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน วันนี้จึงขอฝากธรรมะรับอรุณในยามเช้าวันนี้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดแก่ท่านสาธุชนผู้ชมผู้ฟังโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ